ครับวันนี้เราจะมาวัดเจ้าตัวรุ่น AML-03 นะครับที่ข้อต่อจะเป็นอลูมิเนียมนะครับว่าความสูงมันทั้งหมดจะมีอยู่ประมาณ 8 ขั้นนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 ขั้นนะครับว่าความสูงมันจะประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวเราวัดจากหัวมันเลยนะครับ อยู่ประมาณ2 เมตร 40 ถึง2 เมตร 45นะครับโดยประมาณเนาะตัวนี้มันจะขั้นหนึ่งอ่ะมันจะห่างกันประมาณ30 เซนนะครับโดยประมาณ เนี่ยครับขั้นหนึ่งมันจะอยู่ประมาณ30 เซน แล้วก็ระยะของฐาน กว้างมันนะครับ อยู่ประมาณ1.60 เมตรนะครับ ส่วนมากถ้า8ขั้น8ขั้นคูณ30มันก็อยู่ประมาณ2 เมตร 40โดยประมาณอยู่แล้วครับนอกจากจะเป็นรุ่น ML-03 Class A ครับมันจะเป็น9ขั้น9ขั้นตัวนั้นจะอยู่ประมาณ2 เมตร 80นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดู ความกว้างของไอ้นี่มันด้วยนะครับ ความกว้างของช่วงบันไดมัน ก็ประมาณเนี่ยครับ47ถึง48นะครับโดยประมาณ แล้วก็ฐานที่ว่าตีนเป็ด อยู่ประมาณ67นะครับ67 เซนโดยประมาณนะครับ ครับแล้วเราก็วัดกันให้ดูแล้วครับผมว่าความสูงความยาวความกว้างของเจ้าตัวรุ่น AML-03 ครับประมาณเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวลองเลือกใช้กันดูได้ครับผม